ครับ ก็จะมาพูดในเรื่องของ ราคาวัวนะครับ สามสี่ ปีย้อนหลังเนาะ พูดถึงว่าราคาวัวเนี่ยเท่ากับเหมือนเหมือนกับราคาทองคำเดี๋ยวนี้แหละ ขายตัวสองตัวก็ได้เงินแสนนะครับ แต่มาช่วง หลังๆมาเนี่ย ขายยกฝูงก็ยังไม่ได้แสนนะครับ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากที่ราคาวัวที่มันแพง ทีนี้มันก็เลยเป็นสิ่งเร้าสิ่งยุยั่วใจนะครับ ให้ ให้กลุ่มคนชาวบ้าน หรือกลุ่ม ผู้ที่เกษียณ จากโรงงานเองก็ดีจากหน่วยงานราชการ หรืออาชีพอื่นๆก็ดี หันกลับมาเลี้ยงวัวเพราะวัว มันมีราคาสูง ณตอนนั้น ทีนี้พอคนเลี้ยงเยอะๆ วัวมันโตขึ้นอัตราการ ซื้อ เท่าเดิม เพราะว่าการเลี้ยงวัวไม่ได้เลี้ยงเฉพาะในประเทศเรา ต่างประเทศก็เลี้ยงและเลี้ยง บางประเทศฝั่งยุโรป เขาเลี้ยงได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำ วิธีการเลี้ยงที่ปลอดภัย การให้อาหารการให้ยา รักษาโรคอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็เลยเกิดราคาวัว ตกต่ำลง ก็มีการนำเข้าบ้างจากได้ยินข่าวเนาะ ก็คือผู้บริโภคเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกกินนั่นแหละ นี่แหละก็คือสาเหตุ ที่ทำให้ราคาวัว ตกต่ำลงสำหรับผู้ที่กำลังจะหันกลับมาเลี้ยงวัวก็ ก็ให้วิเคราะห์กันดีๆนะครับ เพราะราคาช่วงนี้มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็แต่ผมว่าเนี่ยมันก็เป็นมีสัญญาณ มีสัญญาณที่ดี มีสัญญาณที่ดีที่ราคาวัวจะกลับ มา พุ่งขึ้นอีก มันอาจจะไม่พุ่งแบบ พุ่งขึ้นเลย อาจจะค่อยๆพุ่ง เนื่องจากว่า เอ่อ พอราคาวัวมัน มันต่ำ ทีนี้กลุ่มผู้เลี้ยงที่ไม่เคยเลี้ยง หรือกลุ่มผู้เลี้ยงที่มือใหม่ หรือ หลายๆกลุ่ม ที่อาจจะ ด้วยพื้นที่ด้วยเวลามือใหม่ ที่จะสังเกตได้เห็นว่าช่วงช่วงเนี้ย ตามตลาดนัดตามอะไรน่ะที่ เขาจะขายยกฝูง ยกฝูงแม้กระทั่ง ที่เวียดนาม มาซื้อเองนะ ปัจจุบันนี้เขาแต่ก่อนน่ะเขาซื้อแต่วัวตัวผู้ แต่พักหลังๆมาเนี่ยเขาเห็นเห็นเขาซื้อวัวตัวเมียวัวแม่พันธุ์ออกไปนี่คือเป็นสัญญาณที่ดีว่า วัวจะกลับมาราคาแพง เพราะ เพราะคนเริ่ม พอคนเริ่มเลี้ยงน้อยลง อ่า ทีนี้คนเริ่มเลี้ยงน้อยลง ความต้องการมันก็จะมากขึ้น ก็คือเหมือน demand กับ supply นะครับ ความ ถ้าเป็นทางเศรษฐศาสตร์ demand ความต้องการซื้อ ความต้องการซื้อ ความต้องการขายเนาะ demand supply เนาะ มันก็จะ มันก็จะเหวี่ยงกัน พอวัวมันโตช้าอยู่แล้ว พอคนเลี้ยงน้อยลง ทีนี้กลุ่มผู้บริโภคอ่ะ มันก็อยู่เท่าเดิมเนี่ย กลุ่มผู้บริโภคเนื้อวัว ทีนี้พอวัวมันหายาก ความต้องการในการสต็อกการอะไรมัน มันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเนี่ย คือเป็นสัญญาณที่ดี ที่ดี ขอเป็นกำลังใจให้กลุ่มผู้เลี้ยงวัวทุกคนนะครับ ขอให้ใจเย็นๆ แล้วก็เลี้ยงไปเถอะครับ เลี้ยงเท่ากำลังที่ตัวเองเลี้ยงได้ครับ สวัสดีครับ